โอ้ทำไมแมนยูไม่เหมือนใส่ชุดแดงวะอ๋อ
โรเจอร์เจอกับโยโรตัดเข้าในครับมีเหลี่ยมตัดโอ้โห
โอ้
ตะข่ายเลยครับสวยงามมากจังหวะตัดเข้าใน
เรียบร้อยเลย
ขวาของมอร์แกนโรเจอร์ครับแอสตันวิลล่าขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ต้องมีเช็ค วี อาร์ ป่ะ
ฤดูกาลนี้ครับแล้วก็
จังหวะเมสันเมาส์มันต้องเช็ค วี อาร์ แน่ๆจังหวะเมสันเมาส์อ่ะแล้วมันจะมาได้ โดนนำแห่งหม้อ
แย่มากมาย
โอ้โหยืนยันประตูครับ เอ้าสวย
คุณย่าครับจังหวะ
เอาแล้วครับมาเทอุสคุณยา
ของแอสตันวิลล่าเองครับ
มันต้องอย่างนี้ครับ ยิงสองเกมติดเลยคุณยาเว้ย
ต่อการภาพจาก
สับ
ที่แพ้
แม่ง
เดี๋ยวดูครับว่าพลาดอย่างแบบไหน
ใจเย็นทุกคน ใจเย็นๆเกมยังมาจบครับ
สองลูกแรกคือซีซั่นก่อนกับบูธครับที่ยิงได้
หนาวเว้ย
อะไรครับแล้ววิลล่าพลาดในการ ตั้งเกมอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่ที่แคทแม่ง
ต้องชม
ไม่มีตาหลังโอ้โห
จิ้มบอลจากแมตตี้แคชมาได้แล้ว
ถ้าแม่งยิงแต่ถ้าแม่งยิงมาเข้านะเฮียโดนโบยแน่ๆเพราะเชดโก้แม่งยืนโล่งๆอ่ะ
รอจังหวะไม่ต้องจับไม่ต้องแต่งเลยครับบอลไหลมาแบบนี้ก็
สวยครับสวยครับสวยครับคุณย่า สมาธิสมาธิสมาธิครับ สมาธิเลยตอนนี้ ห้ามโดนแฮม หมดเวลาครับ
แล้วก็เป่านกหวีดหมดครึ่งเวลาแรกครับ
โอ้ ดีแม่งตีเสมอได้อยู่ ชิบหายครับบรูโน่เล่นต่อไม่ไหว
No.
เยอรมันหนีถึงเส้นหลังเปิดด้วยซ้ายเข้าไป เอาครับมอร์แกนโรเจอร์
โอ้โหมุมเดิมเลยอ่ะ
สองประตูต่อหนึ่ง
What the fuck?
เอาแฮมแล้ว
เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับโดยคนนี้ครับมอร์แกนโรเจอร์ จริงครับ
เฮ้ย
กับท่าดีใจเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ
โดนแฮมแล้ว มอร์แกนโรเจอร์คนเดิม
แบบเดียวกัน
เอาแล้วโดนแล้วยังไงครับ โอ้ยิงเองวะเนี่ย โอ้โหสวยเอ้าดอกกูยิง โอ้โห ถือว่า สวยงามสวยงามสวยงามเราส่งให้เมาส์เมาส์แม่งวิ่งไปแล้วอ่ะ ดูเปิด คุณเจ้าปุ้ง โอ้โห เยอะแม่ง
เหมือนจะเข้านะครับตกได้ดีแล้ว
มุมแม่งได้สัสๆแม่งมาเข้า ชิบหาย
ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับผู้ตัดสินยังไม่เป่า
โอ้ การเหี้ย
เป่านกหวีดหมดเวลาแล้วคนนี้ครับ คนเดียวสองประตูให้แอสตันวิลล่าครับมอร์แกน โรเจอร์ แอสตันวิลล่าชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
วิลล่าแม่งฟอร์มดีจริง แมนยู เย้ย ฟอร์มที่เคยร้อนแรงมันหายไปไหนละ ตั้งเตะขาดไปแล้วแม่ง ง่อยเลยบูโน่แม่งเจ็บแหม สัตว์เอ้ย